ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับโครงการ Your 1st Stock นะคะวางแผนเลือกหุ้นลงทุนคุณภาพกันนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าภาพบรรยากาศการลงทุนที่ดูเหมือนกับว่าจะกลับทิศอ่อนๆอีกรอบหนึ่งในรูปแบบที่หลายๆคนเริ่มคาดการณ์กันว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้นจะถูกขยับออกไปเนี่ยนะคะก็เลยทำให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาภาพตรงนี้จะทำให้กลยุทธ์การลงทุนของเราจะต้องปรับเปลี่ยนตามไปมากน้อยขนาดไหนวันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะกับกูรูมือเก๋าของเรานะคะพี่รณกิจสารินวงศ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนั่นเองพี่รณกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วค่ะพี่รณกิจค่ะนักลงทุนติดใจค่ะบอกว่าอยากจะมาฟังพี่รณกิจเนี่ยช่วยตีภาพเรื่องของการลงทุนให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเปลี่ยนไปพอสมควรใช่ค่ะพี่รณกิจมองยังไงดีคะ
นะฮะ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ เปลี่ยนเร็วเนาะแป๊บเดียวนะครับ เมื่อกี้จีน่าบอกว่า ดอกเบี้ยจะไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคือเหตุการณ์นี้มันเกิดภายในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
อ่า
ยังไม่ได้หมายความว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่แจ้งออกมาในรอบสัปดาห์นี้
อืม ค่ะ
มันเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลง เช่นตัวเลขการจ้างงานตัวเลขการจ้างงานไม่ได้ชะลอนะครับ
อืม ค่ะ
อยู่ที่ 5.1%
อืมอืม
นะฮะเพียงแต่ว่านักวิเคราะห์คาดว่าจะดีกว่านี้
ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันไม่ได้ดีตามคาด ไม่ดีตามที่เขาคาดแต่จริงตัวเลขออกมาดีอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้อเมริกาอาจจะไม่เร่งในการขึ้นดอกเบี้ย
อืมอืม
เป็น แค่คาดการณ์
ค่ะเป็นแค่คาดการณ์
ตลาดก็เลยรับลูก
อืม
นะตลาดหุ้นรับลูกอเมริกาก็ ดาวโจนส์ก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ยุโรปเองก็ทำท่าจะดีขึ้นเพราะว่ายุโรปมี
อืม
QE
ใช่
อีกอย่างนึงก็คือว่าจีนเนี่ยตอนนี้จีนก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็เหมือนกับว่าปัจจัยลบมันนิ่ง
อา ค่ะ อืม
พอมีเรื่องดอกเบี้ยเข้ามา เกิดขึ้นมาในเชิงบวกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าทำให้เกิด แรงซื้อ
อืม
คือแรงซื้ออันนี้เนี่ยถ้าให้ผมประเมินเนี่ยผมว่าเป็นการเหมือนกับซื้อคืนนะ
ค่ะ
ซื้อคืนสิ่งที่ขายไป แต่ว่า
อืม
ไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะว่าถ้าเรามาดูวอลุ่มตลาดบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ในช่วงที่ตลาดเริ่มขึ้นมา จาก 1,300 กลางๆรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
จนถึงประมาณสักเกือบ 1,400 เนี่ย
อืม
วอลุ่มเฉลี่ยต่อวันยังไม่ถึง 40,000 ล้านนะครับ
อืม
ก็ยังถือว่ายังเป็นวอลุ่มที่ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นจะให้บอกว่าเม็ดเงินไหลกลับเราเห็นค่าบาทเริ่มแข็งค่าขึ้นเม็ดเงินไหลกลับหรือเปล่าผมคิดว่า
ค่ะ
ยังไม่ขนาดนั้น
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นเม็ดเงินที่หมุนกลับเข้ามานิดนึงเพื่อที่จะมา
ค่ะ
recover หุ้นที่ short ไป
อา
หุ้น short ไปอะไรบ้างเช่น
ค่ะ
พลังงานนี่ก่อนหน้านี้ลงมาเยอะ
อืมใช่
นะฮะ
ปูนซีเมนต์
ปูนซีเมนต์นะฮะแต่เห็นชัดๆเลยคืออย่างกลุ่มโรงกลั่น
อืม ค่ะ
ถามว่ากลุ่มโรงกลั่นเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ยังพูดกันเหมือนเดิมคือว่าไตรมาสที่ 3 ยังแย่อยู่
ค่ะ
นะเพราะว่า กลุ่มโรงกลั่นจะโดนเรื่องสต็อกน้ำมันนะฮะ
อืม
จะโดนเรื่องค่าการกลั่นที่แคบลง
ค่ะ
จะโดนเรื่อง อัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าไปกู้เงินต่างประเทศมาเยอะ3ปัจจัยนี้ของโรงกลั่นนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
คือผลประกอบการไตรมาส 3ออกมานี้ ยังไม่ดีอยู่ดี
อืม
แต่ว่าราคาหุ้นโรงกลั่นเนี่ยเราดูให้ดีว่าเริ่ม rebound ขึ้นมาใน2สัปดาห์นี้
ค่ะ
เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มนิ่งมา1เดือน
อืม
พอราคาน้ำมันเริ่มนิ่งมา1เดือนปั๊บเนี่ยทำให้ค่าการกลั่นนี่สามารถบริหาร spread ได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้ำมันแกว่งตัวเนี่ย
อืมอืมอืม
ค่าการกลั่นจะบริหารยากนะแต่ถ้าเกิดค่าการกลั่นถ้าน้ำมันราคาน้ำมันนิ่งเนี่ยแต่ว่านิ่งมารอบ1เดือนแล้วตั้งแต่เดือนกันยามา
ค่ะ อืม
ทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยมองว่าเริ่มบริหารได้
ค่ะ
น่าจะดีขึ้นผลขาดทุนที่เกิดในไตรมาสที่3น่าจะเบากว่าที่คาดไปนิดนึง
อืม ค่ะ
ก็เลยเริ่มมีแรงซื้อกลับมาในตัวไทยออยล์นะ PTGC บางจาก
อืม อืม
IRCP เหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม
ซึ่งผมคิดว่านี่คือการ recover คือซื้อคืนมาช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ถามว่าตรงไหนจะเริ่มหยุด
อา
ผมก็คิดว่า สัก 1,400 มั้ง
อืม
หรือ 1,420 เซ็ตก็น่าจะเริ่มอืดแล้ว
ค่ะ อาๆ
นะไม่น่าจะไปไกลกว่านี้นะครับยังไม่ใช่เป็นขาขึ้น
อา ยังไม่ใช่เป็นขาขึ้นแล้วถ้าสมมุติว่าพี่รณกฤตบอกว่ารอบเนี้ยมันจะขึ้นมาแค่มีความอึดอัดรออยู่ข้างบนประมาณนึงเนี่ยนักลงทุนควรจะต้องเตรียมพร้อมทำยังไงดีรอขายทำกำไรตรงนั้นดีไหมคะ
ใช่ครับ ครับ นักลงทุนมีกำไรหรือเปล่า
อาใช่นั่นคือถูกต้องก็ต้องไปดูหุ้นที่ถือด้วยนะ
คำถามคือมีกำไรหรือเปล่าเพราะว่า ใช่เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยกลยุทธ์กลับมาที่หุ้นรายตัว
ค่ะ
นะว่าที่เรามีอยู่เนี่ย มีเป็นหุ้นที่เป็นปันผล ดีหรือเปล่า
อืม
นะฮะสองหุ้นนั้นเนี่ยมี upside หมายความว่าหุ้นที่เราถืออยู่นั้นมี fundamental ดีพอที่ราคาหุ้นในกระดานเนี่ยยังต่ำกว่าพื้นฐานหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะถ้ามี2ประเด็นนี้เนี่ยแสดงว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ย เป็นหุ้นยังดีอยู่
อืม
เราก็โฮต่อได้
ค่ะ
แต่ถ้าหุ้นที่เราถืออยู่ตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นหุ้นที่ราคา ไม่มีพื้นฐาน
อืม
หมายความว่า ราคาพื้นฐานยังต่ำกว่าราคากระดานอยู่เลยก็คือเป็นหุ้นที่แพงนั่นแหละ
ค่ะ อืม
2คือปันผลก็น้อยน้อยคือยังไงน้อยกว่าสัก 2% เนี่ยเป็นต้นเนี่ยถ้าอยู่ในหุ้นที่มีธีมแบบนี้ผมว่าไม่น่าถือ
อืม ค่ะ
จังหวะของตลาดที่ rebound ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เลือกรายตัว
อืม
ขายออกไป
ลดพอร์ตบางส่วนนั่นเองนะคะ
ลดพอร์ตบางส่วนใช่ครับ
แต่ถ้าในมุมกลับกันเนี่ยแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์หรือว่าปัจจัยไหนที่จะทำให้พี่รณกฤตมองว่าการขึ้นรอบนี้มันจะไม่หยุดแค่การ rebound แต่มันจะไปต่อได้มันต้องมีปัจจัยสนับสนุนอะไรบ้างคะ
ผมว่าปัจจัยดอกเบี้ยอเมริกาต้องชัดเจน
ว่าจะไม่ขึ้นปลายปีนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นทางใดทางหนึ่งครับ คือถ้าเกิดจะขึ้นเนี่ยเอาให้ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ อ่า
แล้ว ผู้จัดการกองทุนเขาจะสามารถคำนวณเม็ดเงินได้
ค่ะ
ว่าถ้าอเมริกาตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยสมมุติว่าปีนี้ขึ้นสักครั้งหนึ่งนะเขาอาจจะประเมินว่าปีหน้าขึ้นอีก3ครั้ง
อืม ค่ะ
ถ้าปีหน้าขึ้นอีก3ครั้งครั้งละ
อืม
25 ก็รวม 4 ครั้งก็ 1% ถ้าเขาสามารถประเมินได้ว่าดอกเบี้ยขึ้นสัก
ค่ะ
1% ถึงปีหน้าเนี่ย
อืม
กองทุนจะเริ่มรู้ว่าจะจัดสรรเงินเข้ามายังไงอันนี้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเมื่อทิศทางยังดอกเบี้ยยังไม่เคลียร์
อืม ค่ะ
ยังไม่ชัวร์ว่าจะไม่ขึ้นหรือจะขึ้นหรือจะมี QE ต่อหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เองทำให้สถานการณ์การลงทุนยังคงไม่ได้ไปไหนไกลเพราะฉะนั้นต้องย้ำว่า
อืม
1 สถานการณ์ดอกเบี้ยต้องชัดเจนก่อน
ค่ะ
อันที่ 2 คือว่า หลังจากมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเศรษฐกิจอเมริกาสามารถจะประคองตัวได้
อืม
อันที่ 3 คือเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้โดนปรับ GDP ปีหน้าลงมาเหลือ 2% แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการปรับ GDP ปีหน้าดีขึ้นกว่าที่คาดไว้เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกกลับมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องนโยบายภาครัฐนะฮะ
อา เออ
โครงการภาครัฐ เกิดขึ้นได้เร็ว
ค่ะ
โครงการพลังงานทางเลือกเกิดขึ้นได้เร็ว
อืม
นะฮะหรือโครงการต่างๆที่จะประกาศออกมาเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วจริง
อืม
นะฮะ ถามว่าเมื่อไหร่จะทราบผมว่า ภายในไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะทราบ
ค่ะ
ว่าโครงการมันจะเกิดหรือเปล่าซึ่ง
อา
เราน่าจะเป็นจุดตัดสินใจในไตรมาสที่4นี้ว่าเราจะไปต่อ
อา
หรือเราจะไม่ไปต่อ
อา
ในเรื่องของตลาดหุ้น
เรียกว่าจะแฮงกันอยู่ตรงนี้อีกสักพักใหญ่ๆ
ใช่ครับ
หรือว่ามันจะมีจุด break out ไปได้เนี่ยอันนี้ก็คือต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนนะคะตลาดหุ้นไม่ชอบความคลุมเครือ
อือฮึ ใช่ครับ ไม่ชอบความคลุมเครือ
แต่ว่าในบรรยากาศที่มันยังคงคลุมเครืออยู่แบบนี้แน่นอนว่าถ้านักลงทุนเองก็ยังคงต้องหาหุ้นมาลงทุนอยู่ดี
อือฮึ ฮะ ใช่
แต่เราจะลงทุนอย่างไรให้มีคุณภาพ ตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้พี่รณกฤษแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือสักนิดนึง
อือฮึ ครับ
นะคะ การลงทุนช่วงนี้อาจจะต้องจับจังหวะมากหน่อย
อือฮึ ครับ
แนะนำยังไงดีคะพี่รณกฤษคะ
เดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือนี้ที่หมายถึงอะไรฮะ
เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลักคิดแล้วก็กราฟชาร์ตต่างๆที่จะเอามาประกอบกัน
หมายถึง โอเค นะฮะ คือตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกันว่านักลงทุนเวลาลงทุน
ค่ะ
ในหุ้นเนี่ยต้องมีหลายๆอย่าง
อืม
ในแง่ของความคิดเนี่ยเราก็ต้องคิดในแง่ของการเลือกหุ้นให้ได้ว่ามีหลักคิดยังไงเช่น
ค่ะ
หุ้นปันผลหุ้น upside ดี
อืม
หุ้นพื้นฐานแกร่งหรือหุ้นที่กำไรเติบโตดี
อืม
PE ต่ำนี่คือแนวคิดที่เราให้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราเลือกหุ้นแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราก่อนตัดสินใจเราก็ต้องมาดูกราฟนะ
อืม
กราฟจะเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าจังหวะเข้านี่ได้หรือยัง
ค่ะ
นะว่าบางทีหุ้นเนี่ยพื้นฐานดีมากเลย
อืม
อย่างปตทเนี่ย
ค่ะ
พื้นฐานดีมากเลยราคาได้ไปรู้แต่ราคาลงตลอดเพราะฉะนั้นจังหวะซื้อยังไม่ใช่
อืม อืมอืม
นะฮะเพราะต้องดูกราฟประกอบ
ค่ะ
อันที่3เมื่อกี้เราดู fundamental ละ
ใช่แล้วก็ดูกราฟ
อันนี้ fundamental มีหลายอย่างเลยเมื่อกี้ให้พูดไปฟังแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาดูกราฟนะ
อืม
อันที่4ก็คือว่าดูกระแส
อืม
นะฮะบางที fundamental ได้กราฟดีกระแสไม่มา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น property
อืม
แบบ property นี่พื้นฐานดีจังเลยนะฮะพฤกษาศุภาลัย
ค่ะ
LPN นี่
ถูกด้วย
ถูกด้วยนะฮะ
อา
ราคา under value ปันผลตั้ง 5% 6% นะฮะกราฟก็แหมเรียกว่ากราฟ
ค่ะ
oversold นะถูกมากๆแต่กระแสไม่มา
อืม อา
แม้ทำไมรัฐบาลยังไม่ออกเรื่องของมาตรการนะฮะ
มาตรการกระตุ้นอืม
property ไม่ขึ้นแล้วกระแสไม่มาเพราะฉะนั้น
อืม
พอรัฐบาล สมมุติรัฐบาลเกิดประกาศว่าเอาล่ะ
ค่ะ
จะช่วย property ละนี่คือกระแสมาแล้วครับ
อืม ค่ะ
ถ้ากระแสมาพร้อมกันอย่างนี้นะฮะนี่คือจังหวะซื้อณเวลานั้นเลย
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้น fundamental
อ่า
technical
อืม
และกระแส
อืม
มาพร้อมกัน
ซึ่งนักลงทุนก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ถามเพิ่มค่ะพี่รณกฤษว่าถ้าสมมติเราใช้แบบนี้โอเคถ้าหุ้น
ใช่ครับ อือฮึ
fundamental ดีแน่นอนว่ามันก็จะแพงไปแล้วระดับหนึ่งละเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเห็นนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ
และยิ่งถ้าเอาเทคนิคกำลังมาจังหวะกำลังใช่และกระแสกำลังมาด้วยเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเราก็ต้องรอซื้อตอนที่มัน
อือฮึ อือฮึ
take off แล้วสิมันแพงไปแล้วจังหวะหนึ่งละสิเราจะแนะนำนักลงทุนต่อยังไงดีอะคะ
คือการมองเทคนิคเนี่ยมองได้หลายมุมนะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นักวิเคราะห์
อืม
แล้วก็ประสบการณ์นักลงทุน นักลงทุนบางท่านอาจจะเลือก เทคนิคที่ break out
ค่ะ
คือ break out คือหมายความว่าอาจจะวิ่งไปแล้ว3วันแล้วก็พอเบรกแนวต้านแล้วซื้อตาม
อืม อืม
อันนี้แน่นอนช้าไป3วันอย่างน้อย
ค่ะ
นักลงทุน ในบางท่านเนี่ยหรือนักวิเคราะห์บางท่านเนี่ยจะไม่เลือกตรง break out
ค่ะ
จะเลือกตรงที่เครื่องไม้เครื่องมือเริ่มมีการ ชี้สัญญาณของการโค้งตัวขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูกราฟนะฮะ
ค่ะ
โค้งตัวขึ้นนี่เป็นสัญญาณที่เริ่มซื้อนั่นเองนะจะไม่ต้องรอ
อืม
break out คือซื้อไม้ที่1ก่อน
ค่ะ
พอ break out ค่อยตามไม้ที่2
อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะฮะนี่จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยลงทุนได้ง่ายเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าตอนเราเห็นกระแสมากราฟกำลังจะมาแต่ยังไม่ break out เราก็ซื้อไปทีละ
อืมแบ่งไม้ซื้อ
แบ่งไม้ซื้อนั่นเองถูกต้อง
ปกติแล้วพี่รณกฤษแนะนำนักลงทุนยังไงคะในการแบ่งไม้ซื้อเนี่ยเราควรจะแบ่งยังไงห้าไม้ไม้ละ 20%
ครับ ครับ ฮะ
หรือมันควรจะมีการจัดสรรเงินสดในการลงทุนของเรายังไงคะ
บอกไม่ได้ชัดอย่างนั้นนะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่า ความแรงของกระแส
ค่ะ
กราฟมีรูปทรงอย่างไร
อืม
ถ้าเกิดว่ารูปทรงดีกระแสดีแล้วก็บางทีก็ไม้เดียวเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรูปทรงหรือกระแสยังก้ำกึ่งอยู่อาจจะ2ไม้
อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังซื้อรอก็อาจจะซื้อ4ไม้
ค่ะ
ซื้อรับครั้งที่1ไปก่อน
อืม
พอราคาเริ่มขยับรับครั้งที่2
อืมอืม
นะฮะแล้วก็3 4ค่อยตามไปเป็น step เพราะฉะนั้นแต่ผมดูแล้วยังไงก็ตามเนี่ยโดยประสบการณ์แล้วเนี่ยการเข้าซื้อหุ้นตามจังหวะเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน4ครั้ง
อืม ค่ะ
ครั้งละ 25% เอาง่ายๆเลยครั้งละ
อืม
25% ก็ครบ
โอเค
100% พอดี
ค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขคร่าวๆไว้แล้วกันนะคะพี่รณกฤษคะและถ้าใครที่บอกว่าโอเคทำตามคำแนะนำของพี่รณกฤษแล้วเนี่ยนะคะ
คร่าวๆใช่ครับ อือฮึ ครับ
เลือกหุ้นดี สัญญาณทางเทคนิคมากระแสมา
อือฮึ
แต่พอเข้าซื้อไปปุ๊บเกิดผิดแผนกระแสวูบหายไปเหมือนอสังหาในรอบที่ผ่านมาก็เหมือนกัน
ครับ
เราต้องเผื่อจุดในการ stop loss ไว้ยังไงบ้างคะ
แม้จุด stop loss นี่เป็นอะไรที่เป็นศาสตร์และศิลป์นะ
อืมอืม
บางทีบอกไม่ได้บางท่านบอกว่าพยายามตั้งกฎเกณฑ์ว่า ลง 3% แล้วคัด 5% แล้วคัดซึ่งผมคิดว่าตัวเลขแบบนี้ใช้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
แต่ประสบการณ์ในการประเมินเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็
ค่ะ
หรือไม่ก็ใช้เป็นหลักคิดเช่น
อืม
หลัก cut loss ยกตัวอย่างเอาเมื่อกี้ 3% cut loss 1 ครั้ง
อ่ะ ค่ะ
หรือบางท่านบอกว่า5ช่องลงมาแล้ว cut loss 1 ครั้งนี้เป็นต้นนะฮะ
อืมอืม
ผมว่าพวกนี้ใช้ได้ทั้งนั้นเลยหรือใช้หลักตัวเลขจิตวิทยาเช่นว่าเราซื้อหุ้นไปที่ราคา5บาท
ค่ะ อืม
ลงมา 20 ตังค์
ค่ะ
cut loss 1ครั้ง
อา
ลงมา 20 ตังค์ cut loss 1ครั้งนี่คือใช้แนวจิตวิทยานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ได้หลายๆอย่างหรือนักลงทุนอาจจะใช้วิธีการลาก
อืม
trend line
ค่ะ
พวกนี้แหมต้องใช้วิธีนั่งดูนะว่าลาก trend line เป็นขาขึ้นราคาลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกนักลงทุนว่าแหมนี่มันเริ่มลึกแล้วนะ
อาใช่ ค่ะ
มีบอกนักลงทุนก็คือว่า หลักในการ ลงทุนไปแล้วเกิดผิดทางยังไงก็ต้องมีการ cut loss นะ cut loss ก็แล้วแต่แนวคิดท่านว่าจะเลือก 3% cut loss หรือ5ช่อง
อืม ค่ะ
cut loss
อืมๆอา
สุดแท้แต่ต้องขอให้มีกลยุทธ์ในการ เปลี่ยนทางเหมือนกันถ้าเกิดว่าผิดทางนะครับ
อา ค่ะ คือเรียกว่าทุกครั้งที่เราเข้าลงทุนเนี่ยเราต้องมีแผนการลงทุนไว้ก่อนเสมอนะคะ
ใช่
แล้วก็หลักคิดตรงนี้เนี่ยจริงๆพี่รณกฤตแนะนำเราไว้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกสภาวะโอกาสเลย
ในทุกผลิตภัณ
ในทุกผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้วยนะคะ
ฑ์ด้วยใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจอยากจะเข้าไปหาทางลัดนะคะว่าเอ๊ะหลักคิดแบบนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขาทำการบ้านมาให้เบื้องต้นละมันมีอะไรกันบ้างนะคะก็สามารถเข้าไปอ่านบทวิเคราะห์เพิ่มเติมกันได้ของบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะกลับมาคุยกับพี่รณกฤตกันต่อค่ะว่าแล้วเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะสามารถติดตามทั้งกระแส แล้วก็ติดตามดูกราฟได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยจะมีอะไรแนะนำเรากันบ้างส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่รณกฤตทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ